วันพุธที่ 3 มีนาคม พ.ศ. 2564 ครับผมข้าพเจ้าบุญดีโชคดีก็ได้นำเสนอองค์ นะพระเนื้อผงองค์หลวงปู่ภูวัดอินทรารามรุ่นแซยิดครับผมนะ และองค์สมเด็จเจ้าสัววัดระฆังกรุงเทพคือเรามาวิเคราะห์พิจารณาดูครับผมนะทุกท่านก็ได้ชมใน YouTube ในสื่อเว็บไซต์ Google สื่อ Facebook สื่อต่างๆครับผมนะ ข้าพเจ้าบุญดีโชคดีก็ได้นำเสนอองค์ปู่ภูองค์นี้ขอให้ทุกท่าน นะได้ชมได้คิดพิจารณาวิเคราะห์ นะรายละเอียดต่างๆขององค์พระครับผมนะ คือพระองค์นี้เป็นพระหลวงปู่ภู องค์นี้เป็นพระที่งดงามมากครับผมองค์นี้ เนื้อใกล้เคียงกับสมเด็จวัดระฆังองค์ช้างเผือกสยามองค์งาช้างองค์นี้มากครับผมนะ คือคู่กันข้าพเจ้าได้มาคู่กันตรงนี้ กับผมนะ ขอให้ท่านพิจารณาดูกับผมนะคือเราก็ต้องฟังหูไว้หูกับผมนะใช้สติ สมาธิปัญญาคิดวิเคราะห์ดูกับผมนะให้ถี่ถ้วน นะ เราอย่าไปเชื่อใน YouTube เซียนพระ ผมนะ ต่างๆหรือคนที่นำเสนอใน YouTube คือมันมีมากมายกับผมนะ คนนำเสนอเยอะแยะกับผมนะ คือต้องยอมรับความจริงว่ามีทั้งพระแท้และก็พระเก๊ กับผมนะเราจะรับฟัง นะเราก็ 100% เราก็เชื่อ 50% ก่อนนะใช้สติปัญญาคิดพิจารณาดู 50% กับผมนะ คือ ส่วนใหญ่ 99% คือเป็นพระแหกตาหมดกับผมนะ คือหลอกลวงต้มตุ๋นทั้งนั้น นะ บางคนเซียนพระ ครับบ้านครับเมืองเนี่ยมีพระขายมาหลวงปู่ภูเนี่ย คือ5 องค์ 10 องค์ 20 องค์ 30 องค์คือมีตลอดกับผมนะพระเบญจคีเนี่ย นะคุณจะเอามาจากไหนคุณตอบคำถามคุณจะมาจากไหนตรงนี้ ครับผมนะ คือพระเนื้อผงอ่ะ คือว่า คือท่านเข้าใจยากอ่ะ คือว่ามัน ความคิดเห็น นะความคิดภูมิความรู้สติปัญญาประสบการณ์ความเชี่ยวชาญความชำนาญแต่ละท่านไม่เหมือนกันครับผมนะ คือเล่าเรียนมาดูในสื่อ YouTube ต่างๆนะสื่อเว็บไซต์ต่างๆนะพระจะมีมากมายเฉพาะพระสมเด็จวัดระฆังองค์หลวงปู่วัดอินทร์เนี่ย รุ่นแซยิดเนื้อผงต่างๆพระเบญจคีต่างๆเนี่ย คือเราแยกแยะไม่ออกเลยผมเราสับสนไปหมด คือเราโดนล้างสมองมาตลอดครับผมนะล้างความคิด ล้างตาล้างใจ คือเราต้องเสียเงินเสียทองมากมายครับผมในการเช่าพระบูชา ครับผมนะ เนี่ยในการเช่าพระผงเนี่ย โดยพระสมเด็จวัดระฆังอันดับหนึ่งหลวงปู่ภูวัดอินทร์ครับผมนะพระเบญจคีต่างๆทุกพระองค์เนี่ยอย่างพระผงสุพรรณพระนางพญาพระรอดพระซุ้มกอบางแพงเพชร พระสมเด็จวัดระฆัง5 องค์เนี่ยผมพระเบญจคีเนี่ย คือเราไม่สามารถคือ 99% นะไม่สามารถ ที่จะแยกแยะได้กับผมนะคือเราไม่รู้พระองค์ไหนเป็นพระแท้ พระสมเด็จวัดระฆังองค์ไหนพระแท้พระหลวงปู่ภูเป็นพระแท้พระเบญจคีเป็นพระแท้ อย่างเหรียญเราอาจจะดูขาดกับผมนะเหรียญเนี่ย เหรียญเนื้อทองแดงเนื้อเงินเนื้อทองคำเนื้อหน้า เนื้อนวะอะไรครับผมนะ คือเนื้อผงเนี่ย คือเป็นเนื้อที่ดูยากที่สุด บางทีเราบอกว่าแท้อาจจะเป็นเก๊ก็ได้หรือปลอมก็ได้ คือเราไปให้ใครดูเนี่ย ว่าเซียนพระหรือคนที่มีความรู้คนไหนเนี่ย ผมนะแต่ละคนแต่ละท่านเนี่ยบอกไม่เหมือนกันกับผมส่วนใหญ่อะ บอกไม่เหมือนกัน นี่กงข้าพเจ้าเนี่ย บวชมา 45 ปีกับผมนะ อย่างสมเด็จพระระฆังได้จากเลขาวัดระฆังมา ผมนะ คือกงท่านดูเป็นกับผมนะแล้วเดี๋ยวข้าพเจ้าให้ดูพระอื่นต่อไปอย่าง วัดระฆังหลังค้อนเนี่ยผมนะหล่อโบราณเนี่ยพระที่สวยมาก มาดูสมเด็จนางพญา ครับผมนะ พระที่ข้าพเจ้ามีเนี่ยกับผมนะ พระสมเด็จระฆังพิมพ์เล็ก ครับผมสมเด็จระฆังพิมพ์เล็ก อีกหลายๆพระองค์ครับผมนะ คือเราก็ นะ ข้าพเจ้าได้พึ่งโอกันเนี่ยขอทุกท่าน ดูแล้ววิเคราะห์พิจารณาดูก็ผมอาจดูพระเพิ่มเติม ใน www พระเครื่องมนดี.com และ www.banbundi.com ครับผม คือเว็บไซต์ข้าพเจ้าเนี่ยได้ต่อมา 7-8 ปีลงทุนไปแสนกว่าบาทครับผมนะคือต่อปีต่อปี คือถ้าต่อถึงธันวาปี 64 นี่ก็ผมนะ เราต้องรู้ข้าพเจ้าบุดีต้องดูงบประมาณด้วยผมอาจปีหน้าจะได้ต่อก็ได้ครับผมเว็บไซต์ก็โดนปิดไปตรงนี้ คือว่าถ้ามีเงินก็ไปเปิดใหม่ได้ครับผมตรงนี้ นะข้าพเจ้าก็คือเว็บสมเด็จวัดระฆังองค์นี้ครับผมนะคนดูเกิน10 ล้านคนแน่นอน หรือ20 ล้านคนมากที่สุดในประเทศไทยครับผมนะ คือท่านจะมีความเห็น มีความคิดมีความเข้าใจ รู้สึกยังไงประมาณความรู้สึกยังไง นะ ข้าพเจ้าก็ บุญดีโชคดีก็นำเสนอด้วยความ บริสุทธิ์ใจเจตนาอันบริสุทธิ์ นะเจตนาดี คือเรามีเงินเนี่ย ท่านจะไปเช่าพระสมเด็จวัดระฆังองค์ละ หมื่นองค์ละแสน500,000ล้าน2 ล้าน3 ล้าน5 ล้าน10 ล้าน14 ล้าน15 ล้าน20 ล้าน25 30 ล้าน50 ล้าน60 ล้าน100 ล้าน200 ล้าน คือท่านไปลงทุนซื้อที่ดินดีกว่าครับผม นะ คือ เรามีความเสี่ยงสูงครับผมนะแต่ละท่านแต่ละคน ท่านบอกรับประกัน100 ปี200 ปีคือว่า ไม่มีใครพูดจริง 99% ผู้โกหกหมด เงินก็ไปซื้อบ้านซื้อรถใช้จ่ายกันฟุ่มเฟือยกันอยู่แล้ว นะ น้อยคนครับท่าน นะที่จะคืนเงินท่านเต็มจำนวนท่านซื้อ30 ล้านเนี่ย คือสัก25 ล้านได้ไหมตอนเนี้ย ถ้าไปขายคืนเซียนพระเนี่ยหรือใครบอกรับประกันเนี่ย ทุกท่านที่บอกรับประกัน นะ ไม่ชอบเก๊ปลอมคืนเต็มจำนวนหรือแท้ตอนนี้เรา ต้องการใช้เงินเราไปคืนพระเนี่ย สมมุติท่านเช่ามา30 ล้านบาทเนี่ย เขาจะคืนท่านเท่าไหร่ นะบางคนก็ เลิกไปเลิกจากวงการพระเครื่องไปก็มีด้วยปัญหาต่างๆเรื่องราวต่างๆสตอรี่ต่างๆบางคนก็เลิกไป นะข้าพเจ้ารู้จักหลายคนเนี่ยคือเจ้าของโรงงานไม้เนี่ย คือพระสมเด็จราคามา8 ล้าน10 ล้านไปคืนสุดท้ายคืนไม่ได้กับผมนะ คืนไม่ได้ ไปให้คนอื่นดูบอกแท้เก๊ปลอมอีก นะหลายๆท่านเนี่ย เจ้าของโรงงานไม้เนี่ยตั้งก่อนร่ำรวยมากไปซื้อพระสมเด็จองค์ละ10 ล้าน ถือว่าองค์สององค์เนี่ย คือไปคืนเนี่ยคืนไม่ได้ครับผมนะปัญหาคือไม่ได้เงินสดไปขายพระองค์อื่นไปแห่คนอื่นไปขาย เซียนท่านอื่นสุดท้ายก็ตีเก๊หมดก็ผมนะตีปลอมหมด นะมันคือปัญหามันมากมายครับผมอุปสรรคปัญหาเยอะ นะ คือคืนไม่ได้เงินน่ะ นะคือเชื่อไม่ได้เลยเชื่อถือไม่ได้เลยคำพูดลอยๆใครก็พูดได้ผมนะ คือเราไปซื้อที่ดินดีกว่า นะทองคำอาจจะเก็บไว้โดนปล้นหรือว่าโดนลักขโมยได้ ซื้อที่ดินดีที่สุดกับผมนะ ว่าราคาที่ดินขึ้นตลอด หรือซื้อบ้านซื้ออสังหาริมทรัพย์ไว้อะไรพวกนี้ นะ คือ ถามว่าซื้อข้าพเจ้าบุญดีโชคดีคืนไหม นะ ถ้าเราจริงใจต่อลูกค้า ครับผมนะ เราก็ต้องคืนเงิน อาจจะไม่เต็มจำนวนหรือเต็มจำนวนตรงนี้ นะเป็นเรื่องที่พูดยากใครก็พูดได้ครับผมนะสร้างภาพอ่ะเอาดีใส่ตัวใครพูดได้หมดครับ นะ เราก็นำเสนอตรงนี้ ข้อคิดตรงนี้ความเห็นตรงนี้ นะจากใจข้าพเจ้า จากความรู้สึกข้าพเจ้าตรงนี้ นะคือว่า สมมุติ หรือเรื่องจริงก็แล้วแต่ถ้าคนเรามีเงิน มุข้าพเจ้ามีเงิน100 ล้านถ้าข้าพเจ้าจะขายไหมล่ะ จะให้เช่าบูชากันไหม คือมันเป็นทางเลือกสุดท้าย นะเป็นเรื่องที่พูดยากตรงนี้ คือคุณมีลูกมีหลานไหมล่ะคุณมีธุรกิจถ้าคุณมีรวย100 ล้าน200 ล้าน300 ล้าน1,000 ล้าน ผมนะ เราก็เปิดพิพิธภัณฑ์ได้กับผมนะ คือสิ่งดีๆมันมีมากมายกับผมตรงนี้ นะเราก็ได้ข้อคิด มุมมองต่างๆครับผมข้อคิดต่างๆทัศนคติ ความเห็น แต่ผมนะ องค์หลวงปู่ภูนี้ผมตรงนี้ไม่ได้ทำง่ายๆผมนะท่านดูตามหนังสือพระเครื่องต่างๆกับผมนะองค์นี้ไม่ได้ปลอมง่ายๆไม่ใช่ปลอมได้กับผมนะคือพระแท้เป็นอย่างนี้ นะองค์หลวงปู่สร้างมากี่องค์เองกับผมนะ ซุ้มครอบแก้วก็จะสวยงามมากกับผมนะเนี่ยชัดเจนนะฐานนั่นดู นะ ข้าพเจ้าก็ขอนำเสนอพระ หลวงปู่ภูวัดอินทราราม องค์สมเด็จเจ้าสัววัดระฆัง องค์สมเด็จ วัดระฆังกรุงเทพองค์สมเด็จพระมหามงคลช้างเผือกสยาม หรือองค์งาช้างองค์นี้ก็ผมนะ จะมีรอยเหี่ยวย่นเห็นไหมท่านเห็นไหมเนี่ย เสียนท่านนี่ ชัดเจนมีเม็ดงาดำงาขาวครับผมนะ ครับผมไม่เม็ดข้าวสุก ไม่รอยเหี่ยวย่นชัดเจนครับผมตรงนี้ นะขยายชัดเจนจะมีรอยเหี่ยวย่นพระตัวองค์จะมีรอยเหี่ยวย่น นะเกศใหญ่ดังเกศผลมะตูมสุก นะเกศท่านจะใหญ่เหมือนพระพุทธรูปพระประธานครับผมที่ท่าน องค์สมเด็จสุตาจารย์จำลองขึ้นมาครับผมนะ ซุ้มนี่เป็นธรรมชาติแบบนี้ผมไม่ใช่วัดขึ้นมาหรือว่า นะไม่ได้วัดขึ้นมาไม่ได้ ใช้เทคโนโลยีปลอมขึ้นมาทำไม่ได้ครับผมนะ คือจะเป็นธรรมชาติโดยแท้จริง ผมไม่เห็นไหมครับเนื้อหน้าอกเนื้อเป็นงาช้างครับผมนะ เนื้อจะเป็นงาช้างมีเม็ดข้าวสุกเม็ดงาดำงาขาวนี่ก็มวลสารท่านเม็ดข้าวสุกครับผมไม่ได้ เป็นเม็ดข้าวสุกครับผมนะเป็นมวลสารทั้งสิ้น ผมนะ แขนพระกรน่าจะใหญ่มากครับผมตรงนี้ นั้นอกท่านก็มีเม็ดข้าวสุกเนี่ยฐานเห็นไหมครับชัดเจนไหมครับนี่ คือพระ160กว่าปีครับผมนะ มวลสารรวมกันทั้งหมดเนี่ยพระคุณพระออกไปอย่างนี้ครับผมนะ องค์งาช้างครับผมนะ ช้างเผือกสยามไทยแลนด์ครับผม เนี่ยเราดูซูมไปชัดๆผมถ่ายชัดๆตรงนี้ นะ คนที่ดูคลิปนี้กับผมนะถ้าเจ้าสมเด็จพระระฆังมานะท่านไม่แน่ใจ นะคือไม่ชัดเจน นะสงสัย เคลือบแคลงสงสัย รู้สึกว่าพระท่าน กับพระสมเด็จพระระฆัง องค์มหามงคลช้างเผือกสยามไทยแลนด์หรือสมเด็จเจ้าสัววังนี้ คือเราเปรียบเทียบแล้วจะเป็นพระแท้พระเก๊ทุกท่านก็ใช้สติสัมปชัญญะสติปัญญาสมาธิ สติสมาธิปัญญา ปัญญาสมาธิสติ สมาธิปัญญาสติ นะ ความคิด วิเคราะห์ นะ เขาบอกเขาประกัน100 ปี ท่านไม่ชอบหรือท่านไม่เข้าใจ ท่านต้องการ คืนพระ ท่านก็ลองคิดดู ว่าคืนได้จริงหรือเปล่าที่พูดกันเนี่ย นะลมปากใครก็พูดได้ นะ พระนี่เป็นธรรมชาติ คนมนุษย์ทั่วไปไม่สามารถ ที่จะทำปอทำเก๊ทำปลอมทำเทียมขึ้นมาได้หรอกครับ พระเกจิ ทุกพระองค์ในประเทศไทยชั้นต้นชั้นกลางทั้งสูงก็ยังทำไม่ได้ ครับผมนะ องค์นี้คือ สวยงดงามอลังการ นะ เป็นพระสมเด็จพระประธานจำลองจากพระพุทธพระประธานในโบสถ์วัดระฆัง หรือพระพุทธประธาน ทั่วประเทศไทยในโบสถ์เนี่ย นะทรงยิ้มรับฟ้าองค์นี้ ขอให้ทุกท่าน เห็นภาพหรือว่าเห็น วิดีโอนี้ท่านลองคิดดูให้ดีเนื้อในดอยเหี่ยวย่นตลอดเห็นไหมจะย่น เนื้อจะย่นครับผมนะ แค่นี้แหละครับผมนะ เนื้อจะเป็นมันเนื้อจะเป็นเนื้องาช้าง นะสีงาช้างเห็นไหมงาช้าง อายุ100 200 ปี300 ปีพระจะเป็นอย่างนี้ ไม่กล้าสุกจะติดแน่นครับผมนะ คนมนุษย์ ว่าจะขนาดไหนก็ทำไม่ได้ครับผมด้วยอายุ การสร้าง160 ปี ครับผมนะ ข้างหลังเนี่ยเนื้อแข็งแกร่งเป็นหินครึ่งองค์คือไม่มีใครจะทำได้ปลอมทำปลอมขึ้นมาได้ นะ องค์สมเด็จ พุทธาจารย์โตพลวังศรีพระองค์ทรงสร้างแค่9 องค์ พิมพ์เดียว พิมพ์พระประธานใหญ่จำลองจากพระพุทธในโบสถ์ทรงยิบรับฟ้ายวนสร้างเพียง9 องค์เท่านั้นกับผม9 องค์10 องค์ กับผมนะ ข้าพเจ้า ก็ พูดจากใจ พูดจากใจจริงครับผมนะจากหัวใจข้าพเจ้า นะ โอ้ทุกท่าน ได้ข้อคิด เราแบ่งปันความรู้กันเราแลกเปลี่ยนความรู้กันครับผม นะข้าพเจ้า นำเสนออาจจะพูดติดขัดไปบ้างก็กราบขออภัยทุกท่านมาณโอกาสนี้ด้วยกับผม ขอทุกท่านนะ ได้ข้อคิด นะ มุมมองต่างๆนะ ในการนำเสนอ ครับผมนะ พระสมเด็จวัดระฆัง แล้วก็ องค์สมเด็จหลวงปู่ภูวัดอินทรารามครับผมในวันนี้ครับผมนะในวันพุธที่3 มีนาคมพ.ศ. 2564ด้วยครับผม ขอให้ทุกท่านคิดสิ่งใดขอสำเร็จสมปรารถนาทุกการ มีความสุข นะ ด้วยเถิดครับผมสาธุบักสี่ผลสี่ที่พันหนึ่งครับผม วันนี้ข้าพเจ้า บุญดีโชคดีก็มีโอกาสได้ถวายข้าพระพุทธที่บ้านอีกหนึ่งวันครับผมนะ การถวายข้าพุทธ ก็ เราก็ขอพรคุณพระ นะ เรามีเรื่องอะไรเราก็พูดไปครับผมขอพรพระเมตตาท่าน ขอทุกท่านสมเด็จสมปรารมาทุกการ ด้วยเถิดครับผมทุกๆประการ ที่หวัง นะ ที่หวังไว้ขอสำเร็จสมปราน สมเร็จสมพรปรารถนาทุกการด้วยเถิดครับผมสาธุบักสี่ผลสี่ที่พันหนึ่งครับผม